คลิปนี้ผมขอประกาศว่าธุรกิจของผมเจ๊งครับ วันนี้ผมจะพาไปดูชีวิตของผมนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นดีน Vlog เนี่ยผมทำอะไรมาก่อน และพาทุกคนไปดูนะครับว่ามหาลัยที่ผมเนี่ยกับแฟนเรียนจบมาแล้วแต่งงานกันระหว่างเรียนเนี่ยเป็นยังไง ไปดูกันนะครับว่าผมเคยโดนเรื่องร้ายๆอะไรมาบ้าง และผมก้าวผ่านสิ่งนั้นไปได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ
ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะให้ดูมหาลัยที่ผมจบทุกคนนะนี่เป็นป้าย ยู เอ็ม ดี ยี่โอ้ทุกคน นี่นี่นี่ดูดูมหาลัยผมโอ้ ทุกคนได้ ทุกคนดูเมื่อก่อนผมขายน้ำที่นี่ทุกคนเอานี่โอ้มีไฟแดงด้วย ยี่แต่ก่อนไม่มี
มีมึงไม่ตาม
นี่ทุกคนดูนี่คือสภาพบรรยากาศนะฮะยี่ให้โฟกัสนะ นี่คือสภาพบรรยากาศนะฮะ นี่ดูดูนี่ บรรยากาศของมหาลัยผมนะทุกคนดู <laughs> ทุกคนตื่นเต้นทุกคน คอนเซปต์มหาลัยผมนะคือมหาลัยสีเขียวคือมีต้นไม้มีกวางมีม้า คือมีทุกอย่างนะนี่ก็จะเป็นตึกที่ผมเรียนเมื่อก่อนนะฮะคือมันก็จะมีหลายตึกนะเอาจริงๆผมจะให้ดูร้านบับเบิลเชคผมสาขาแรกๆเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ดูมหาลัยผมเป็นสีเขียวอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ หอที่ผมต้มชาจะเป็นหอนู่นหอริมนู่นเห็นนะนั่นคือหอหอแรกๆเลยที่ผมทำการต้มชาคือลักไก่เขาทุกคนผมจะให้ดูนะ เมื่อก่อน นี่เขาเรียกว่าตึกคอลกิสโอคนลุกเลยอะเอาจริงๆนะผมไม่ค่อยจำเรื่องการเรียนเท่าไหร่ผมจะจำเรื่องที่ผมขายน้ำมากกว่าผมรู้สึกว่ามันสู้ชีวิตมากสินสอดที่ผมไปขอดามันมาจากไอ้นี่แหละทุกคนโอ้โห ยังอยู่อะ ไอ้ทุกคนดู ดูดู โอ้ โอ้ทุกคน นี่คือสติกเกอร์ที่ผมมามาติดเอง สีดำเนี่ยจริงๆมันเป็นสีม่วงเนี่ยเห็นนะ เนี่ยเป็นโลโก้ผมผมขอดูหน่อยนะว่ายังมีไหม แต่คนอื่นเขาเอามาทำแล้วคือสาขาเนี่ย เป็นสาขาแรกที่ผมขายในมหาลัยเล็กๆเลยทุกคนผมจะให้ดูแต่จริงๆอ่ะแต่จริงๆก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นซุ้มแบบนี้แล้วก็เขาเขาก็ให้ผมเช่าไอ้นี่ดูทุกคนนี่มาดูสภาพที่ผมอยู่นี่ดู เนี่ยทำน้ำตรงนี้ทุกวันนะทุกคน ด้านหลังก็จะเป็นโซนเดี๋ยวผมขึ้นรูปนะด้านหลังก็จะเป็นหม้อชา ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบว่าคนคนชงชาเนี่ยมูชีอยู่นี่จำได้แล้วก็มาตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นรับออเดอร์ อันนี้เออตักวามีหมดคือพนักงานผมประมาณ ยี่สิบห้าคนสาขานี้เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นพาร์ทไทม์เด็กมันต้องไปเรียนไงทุกคนชั่วโมงละสามสิบยี่สิบห้าจริงจริงๆสมัยนั้นผมมีตังค์จ่ายแค่นั้นผมก็จ้างแค่นั้นนี่มาดู เฮ้ย ที่เขาเขียนเขาตามเราปะ นี่นี่นี่มาดูมาดู มาดูคนล็อกแล้วดูมาดูมาดูนี่ stock powder syrup stock นี่ดู เอออยากร้องไห้เลยอ่ะคิดถึงมากเลยอ่ะ พูดไม่ออกเลยอ่ะคิดถึงมาก ผมเช่าที่นี่จนจนไอเนี้ยจนเขาให้ออก เราน่าจะขายดีเกิน จริงๆวันหนึ่งผมขายได้ประมาณตอนนั้นตอนนั้นอ่ะผมเริ่มขายใช่ป่ะขายมาแบบห้าสิบแก้วหมด ร้อยแก้วหมดร้อยห้าสิบหมดสองร้อยหมดสองร้อยห้าสิบหมดคืออย่างเงี้ยต้องเพิ่มตลอดอ่ะจนจนเหมือนกับมันมันเริ่มมีคู่แข่งแล้วก็เพราะว่าเราเป็นต่างชาติไงเอาเอาตรงๆอ่ะผมเป็นต่างชาติแล้วก็อาจจะโดนนู่นนี่นั่นอ่ะสาขานี้ผมก็เลยต้องทิ้งเขาให้ผมปิดเขาบอกว่าต้องเลือกจะเอาสาขาไหนแต่ผมจะพาไปดูสาขาสองเดี๋ยวผมจะให้ขึ้นรูปนะว่าจะมีคนต่อแถวยาวมากทุกคนมันจะมีบางวันที่ผมแจกฟรีไอ้ช่วงที่ผมอยากจะแจกอ่ะช่วงที่แบบว่าเปิดภาคเรียนวันแรกหรืออะไรเงี้ยแบบฉลองเราสอบเสร็จหรืออะไรเงี้ยแบบสไตล์เด็กๆอ่ะเราไม่ได้คิดมากเรื่องกำไรอ่ะทุกคนแล้วก็ทุกคนก็จะมานั่งตรงนี้ แล้วก็จะสั่งข้าวมาจากตรงนั้นแล้วก็ก็จะมานั่งกินตรงเนี้ยทุกวันแล้วก็มากินน้ำแล้วก็จะเป็นชมรมเด็กไทยเลยเด็กไทยก็จะมานั่งตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ยทุกอย่างก็จะอยู่ตรงนี้ผมเคยถือป้าย ถือป้ายรูปผมอะตรงเนี้ยแถวๆนี้แหละ คิดถึงไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาพาไปดูสาขาสองทุกคนทุกคนครับ ตอนนี้นะครับผมจะพามาดูที่ที่ผมใช้ชีวิตมากที่สุดตั้งแต่อยู่ที่นี่ฮะ โอ้ เนี่ยตอนเช้าๆอ่ะผมก็จะมาจอดรถตรงนี้
มาไหม
ฮะ
กลางคืนก่อนมือเขาไปข้างใน
เออกลางคืนผมก็มาจอดรถตรงนี้เหมือนกันแล้วก็เนี่ยถ้าตอนเช้าอ่ะผมก็จะยกถังชาสองอันเนี่ยก็จะเดินคนเดียวแล้วก็ดาก็ยกไข่มุกผมก็ยกชาผมแต่งงานแล้วนะตอนนั้นอ่ะโอ้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วโอ้เขาทำเป็นร้านดีเลยอ่ะเมื่อก่อนมันไม่มีแบบนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ทุกคนนะว่าว่ารูปตรงเนี้ยตอนที่ผมขายเป็นยังไงตรงเนี้ยเป็นสาขาสองที่ผมมาเปิดเพราะว่าเคยมีโอกาสได้เข้าไปแข่งเขาเรียกว่าอะไร Franchise Business Challenge แบบมหาลัยระดับประเทศอ่ะแล้วก็ Bubble Shake อ่ะเป็นตัวแทนของมหาลัยนี้ไปแข่งกับมหาลัยอื่นนะที่ เค แอล แล้วก็ได้อันดับสองเขาก็เลยให้รางวัลด้วยการให้ขยายสาขาที่นี่แล้วก็เขาก็สั่งให้ผมปิดที่นู่นเข้าไปดูไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ก่ออิฐใหม่ด้วยนี่คือร้านผมเมื่อก่อนอ่ะไม่มีร้านหมดเลยนะตรงเนี้ยไม่มีเลยโอ้เขาทำใหม่โอ้โห เนี่ยเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ
ไม่มีนะ
ปะปาผมขอขอเป็นปีอ่ะเขาไม่ให้เลยทุกคนผมพยายามติดต่อเป็นปีอ่ะเขาไม่ให้จนผมจบอ่ะจนจนจนผมปิดร้านอ่ะเนี่ยพอผมออกพวกเขาทำให้เมื่อก่อนอ่ะผมผมจะลากสายยางอ่ะจากตรงเนี้ย จากตรงเนี้ยไปนู่นแล้วก็พอบางวันถ้าตรงนู้นเขาเขาปิดน้ำใช่ป่ะอยู่ดีๆน้ำก็ไม่ไหลที่ร้านผมก็จะลากคนเดียวก็ไปตรงนู้นกับอัมรีอัมรีก็จะมา อัมรีตากล้องที่ถ่ายตอนเนี้ยก็ก็ทำกับผมอ่ะ ไม่รู้ผ่านมาได้ไง เออผมไม่รู้ว่าผมผ่านได้ไงที่นี่นะฮะเคยทำลายสถิติขายได้แบบวันละหกร้อยแก้วเจ็ดร้อยแก้ว
แปดร้อยแก้วกูเคย
แปดแปดร้อยแก้วแบบ แบบเยอะที่สุดแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมคิดถึงมาก
ตรงนี้มุมนี้เราทำวิดีโอกันไม่ได้ปะ
ใช่ใช่ผมทำวิดีโอ vlog แรกของดีน vlog นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอให้ดูนะว่าตอนที่ทำ vlog แรกก็คือที่นี่เลยเพื่อที่จะโปรโมทร้านเนี่ย This is my first vlog ever in my life and I just got my new microphone. If you guys don't know who I am, my name is Dean from Bubble Shake. Now we we are at Bubble Shake shop.
Uh, and I don't know เออคิดถึงว่ะ
ในมุมนู้นนะ
อะไรนะ
มุมนู้นนะ
ใช่เก้าอี้นี้เนี่ยผมเชื่อว่าเด็กไทยหลายคนคะแนนตกเพราะตรงนี้แหละ ชอบมานั่งโม้กันว่าก็ไม่ไม่ยอมไปเรียน
จะเอาลง You just get to throw up, man. กูจะเอาลงกูบอกเลย
เนี่ยเออคิดถึงมากเลยอะ เนาะทั้งวันเลยผมนั่งอย่างนี้ทั้งวันเลยแล้วก็นั่งดูว่ายอดขายเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างแล้วก็มาเริ่มทำบล็อกเริ่มทำบล็อกเพราะว่าผมอยากจะโปรโมทร้านนี้ผมก็เริ่มทำวิดีโอแต่พอหลังจากนั้นกลายเป็นว่า Barber Shake ค่อยๆลงค่อยๆลงเพราะว่าผมปิดที่นี่แล้วก็ผมก็ไปขายที่ไทยแล้วก็ยอดขายก็ดีแรกๆแล้วก็มันค่อยๆลงตอนนี้ร้านใกล้ปิดแล้วอันนี้ผมบอกทุกคนเลยแล้วกัน
ขายดีอะดิ
อ่าเจ๊งขายไม่ได้อยู่ที่บ้านผมไม่มีผมไม่มีเวลาดูแลมาเลยแล้วก็ไม่มีเวลาใกล้ชิดเท่ากับตอนที่ผมอยู่ที่เนี่ยผมทำแต่วิดีโอผมทำแต่ดีนบล็อกจนผมอาจจะต้องทิ้งมาแล้วเพราะว่ายิ่งยิ่งอยู่นานๆถ้ามันไม่มีการพัฒนามันก็มันก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมถามว่ามันขาดทุนไหมก็ขาดทุนเริ่มเริ่มที่จะกินเนื้อแล้วผมผมก็รู้สึกว่าจากที่เราขายได้หกเจ็ดร้อยแปดร้อยแก้วอ่ะเหลือวันละยี่สิบแก้วสิบแก้วเนี่ยมันมันมันไม่ไหวผมก็เลยประกาศตรงนี้แล้วกันว่าผมจะปิดร้านแล้วถ้ามันไม่มีการพัฒนามันก็มันก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมผมจะปิดร้านแล้ว ร้านผมเจ๊ง ไม่คิดว่าวันหนึ่งร้านเราจะเจ๊งนะ
ก็ปกติมีขึ้นมีลง
เหรอ
โอเค
ร้านหนึ่งนะฮะที่เป็นคู่แข่งของผมเลยนะคือนี่ Tea Life จริงๆเมื่อก่อนเขาจะให้ผมเช่าแถวนี้แหละแต่ว่าผมเช่าไม่ได้ Tea Life นี่เป็นร้านชาไข่มุกของมาเลเซียที่แบบน่าจะดังที่สุดแล้วแหละนี่ทุกคนมา close ปิด อันนี้คือตึกเรียนที่ผมเรียนเลยคือคือตึกเรียนมันมันจะมีหลายตึกแต่ว่าหนึ่งในตึกที่เรียนบ่อยก็ที่นี่แหละคือผมจะมีจริตอย่างหนึ่งคือผมอะเรียนการตลาดใช่ป่ะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเรียนแล้วมันคุ้มมากๆเพราะว่าตอนที่ผมเรียนอะผมก็จะเรียนเรื่องกลยุทธ์คือคนคนปกติถ้าเรียนอะเรียนเพื่อเราสอบใช่ป่ะแต่ของผมอะเรียนเพื่อออกมาจากห้องแล้วก็วิ่งไปที่ร้านแล้วก็เพื่อที่จะใช้กลยุทธ์ที่อาจารย์สอนนั่นคือสิ่งที่ผมทำผมสอบได้ไม่เยอะผมตอบเรื่องของทฤษฎีไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ตอบตามหนังสือแล้วก็ผมก็ค่อนข้างที่จะสอบตกบ่อยผมผมก็อ่านบ้าง <laughs> เดี๋ยวผมจะพามาดูเรือนหอเรือนแรกของผมกับดาหลังจากแต่งงานนะมันจะเป็นช่วงที่ผมอะปิดเทอมเล็กแล้วก็ผมก็กลับไปขอดาแต่งงานประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็แต่งงานกันแล้วก็ได้มาย้ายมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นยังไงนี่ช่วงที่ผมแต่งงานอะผมก็จะมาเล่นแบดตรงเนี้ยเย็นๆตรงนี้นะฮะจะเป็นเรือนอ่าจะเป็นหอสำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าคนที่เรียนพวกปริญญาเอกปริญญาโทเงี้ยเขาจะได้อยู่ที่นี่แล้วผมก็อยู่ตรงนั้นกับดาสองคนเนี่ย ตรงนี้แหละผมเป็นเรือนหอเรือนแรกแล้วผมรู้สึกว่ามันมีความหมายสำหรับผมผมว่าคนดูคงไม่ได้สนใจหรอกว่าผมอยู่หอไหนยังไงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำผมอย่างน้อยๆผมให้ลูกผมดูนะมหาลัยผมนะจะขึ้นชื่อเรื่องลิงแล้วก็ชะนีทุกคนเนี่ยเห็นไหมบนต้นไม้ก็จะมีชะนี แล้วก็มีลิงบางครั้งมันก็จะมาขย่มหน้าต่างห้องเราอะไรเงี้ยคือเป็นป่าจริงๆอ่ะแล้วก็ด้านบนก็ขนชากันขนชาตลอดมีทุกกระบวนการของผมอ่ะในจังหวะชีวิตจะมีการขนชาแล้วก็กำลังจะปิดแล้วผมจะพามาดูมัสยิดที่นี่นะทุกคนตรงเนี้ยเป็นโซนที่ผมอยู่เยอะเหมือนกันทุกคน ทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับการต้มชาผมจะอยู่หมดเลยเพราะว่าเราโดนย้ายบ่อยเขาสั่งให้ย้ายเขาสั่งให้ย้ายอะไรต่างๆไปทุกคนขึ้นมัสยิดกันนี่นี่ก็จะเป็นมัสยิดของที่นี่นะฮะ ใหญ่อลังการเวอร์นะฮะทุกคน นี่ ดูดิ แบบใหญ่จริงๆอ่ะ ดูมีเด็กมาวิ่งเล่นด้วยเห็นปะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสวนต่างๆคือสไตล์มาเลเซียเขาชอบสร้างสร้างแบบอลังการหน่อยอ่ะ ดูทุกคน สวยมาก ตอนนี้นะฮะผมอยากจะบอกว่าที่นี่นะฮะมันคือมอนะฮะมอนี่ก็คือห้าง ในมหาลัยผมมีห้างเนี่ยมันจะมีร้านกาแฟที่เป็นคู่แข่งผมเมื่อก่อนเอาจริงๆนะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคู่แข่งจริงๆเขามาเปิดหลังผมแต่ว่าเขาอยู่นานกว่าผม เพราะว่ามันเป็นคนนอกมาเปิดไงแล้วก็นี่มีพิซซ่าฮัทด้วยดูดูนี่นี่มีพิซซ่าฮัทด้วยแล้วก็ด้านในก็จะมีร้านต่างๆมีธนาคารมีอะไรต่างๆด้านหลังก็จะเป็นที่ที่ผมต้มชาเหมือนกันคือทุกที่ที่ไปอ่ะผมย้ายย้ายย้ายเขาเช่าเช่าไปสักพักเขาบอกให้ย้ายเช่าเช่าเขาบอกให้ย้ายอะไรเงี้ยแต่ว่าตรงนั้นอ่ะเป็นที่แรกๆเลยสมัยที่แบบยังไม่ได้แต่งงานเลย ดีมากแต่ผมอยากจะบอกว่าที่เนี่ยมันมีหลายความทรงจำคนดูอาจจะไม่อินแต่ว่าผมอินมากสาเหตุที่ผมไม่ได้โชว์ว่าผมเรียนยังไงอ่ะเพราะเพราะเพราะผมไม่ได้ผมไม่ได้โฟกัสเรื่องเรียนอ่ะเอาจริงๆผมโฟกัสทำงานแล้วก็แล้วก็ฝึกตัวเองให้มันอดทนให้มันนู่นนี่นั่นนั่นออกไหมไม่อยากเล่าเยอะแต่ว่านั่นแหละมันมันอดไม่ได้สำหรับคลิปนี้นะฮะผมอยากจะบอกว่าดาดารู้สึกไงบ้างมามามาที่นี่
ก็ได้ย้อน ย้อนวันเวลา
อยากจะบอกอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆคนมาเลเซียที่ดูอยู่นะฮะทุกคนว่าให้อาจารย์ที่สอนผมเมื่อก่อนแล้วก็นักนักนักเรียนเพื่อนๆต่างๆนะที่เป็นคนมาเลนะผมอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูอยู่แล้วก็ขอบคุณเด็กไทยทุกคนด้วยที่ที่ที่สนับสนุนผมแล้วก็โดยเฉพาะดานะฮะแล้วก็อัมรีนี่คือตัวแบกผมเลยช่วงที่ดาไม่อยู่ช่วงที่ดาไปฝึกงานตัวบริหารจริงๆตอน
สอนอาจารย์เลย
ไม่เรียนได้ตอนนั้น
พอมันเรียนจบเสร็จมันก็ไปทำงานที่อื่นแล้วมันก็กลับมาทำงานกับดีนวอล์กเหมือนเดิมนะฮะอันนี้เป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่แบบกี่ปีต้องคบอยู่มึงเกือบสิบปีนะ เกือบสิบปีอะคบถือว่าสนิทมาก
เคย ไม่ไม่นานนี่แหละ
อืม ใกล้แล้วตอนนี้ใกล้แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนใครมาที่มาเลเซียก็เข้ามาทางด่านนอกอย่าลืมมาเยี่ยมมหาลัยผมนะฮะเป็นมหาลัยที่ดีมหาลัยหนึ่งเลยก็แนะนำให้ทุกคนเรียนนะเหมาะใช่มีลูกมีหลานก็มาเรียนได้แต่ว่ามันจะเหมาะกับพวกอยากจะเรียนคณะการจัดการอ่ะการจัดการการทูตบริหารคณะบริหารบริหารธุรกิจการตลาดบริหารการทูตนะการจัดการการทูตนะที่อัมรีจบการทูตดาจบธุรกิจระหว่างประเทศผมจบการตลาดได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างที่จบอ่ะ
บริหาร จำไม่ได้อะ
เฮ้ยเขินว่ะ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อนะฮะสำหรับคลิปนี้สนุกแน่นอนทุกคนทริปนี้ทริปแรกตื่นเต้นขนาดนี้ทริปต่อไปจะตื่นเต้นขนาดไหนทุกคนสำหรับคลิปนี้โชคดีครับทุกคนไป
ถ้าเขาไม่ตื่นเต้น
ฟ้าใหม่ สวยงามและดีที่สุดแล้ว